โอเคครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่น 4v4 นะ หลังจากที่ไม่ได้อัดคลิปไปนาน เดี๋ยวมันมีคนบ่นว่าผมไม่อัดคลิปแล้ว
เดี๋ยวมาพี่เดี๋ยวมา
ไม่พูดอ่ะ ผมก็อยากพูดนะ แต่ว่ามันไม่มีไมค์ไง เอาน้องผมไปไหนอ่ะ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่นกับน้องผม ไม่ได้เล่นนานเลย ไม่ได้เล่นเป็นเดือนเกือบ2 เดือนอ่ะ
เกมมันเป็นอะไร
ไม่มีเวลาเล่นทุกคน มา เดี๋ยว วันนี้เดี๋ยวมาเปิดไมค์ให้ดูเลย น่าจะเจอตึงอยู่นะ ที่ผมไม่ได้อัด คลิปพูดไปด้วยอ่ะ ก็เพราะว่าผมไม่มีหูฟัง พอมันไม่มีหูฟังอ่ะ เสียงรบกวนมันก็จะเข้ามา ใช่ไหม คนก็จะดูคลิปไม่ค่อยสนุกทีเนี้ย มันก็จะเป็นประมาณเนี้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาคลิปนี้คลิปหนึ่ง มันต้องซื้อสายแปลงอ่ะ แต่ผมยังไม่มีตังค์ไง ผมเลยไม่ได้ซื้อมา เฮ้ย เฮ้ย เข้าหัวเลยละน้อง ตึงนะเนี่ย ทีมนี้ตึงนะเนี่ย ตึงอยู่ ตึงอยู่ เหลือเบอร์4คนเดียวน้องผม
First blood.
น่าจะไม่ได้อยู่ในจอนะ เกมแรกเราก็ย่อยยับเลย เอามาน้อง น้องชายผมวิ่งมาแล้วจังหวะนี้น้องชายผมปาดไป
Double kill.
น่าจะบอทเล่นนะทุกคน น่าจะ AFK ไม่ใช่อันนั้นนะ ผมไม่ได้เล่นนานอ่ะ มันเลยเล่นยังไงไม่รู้ ผมเคยลบไปด้วยนะเกมอ่ะ ผมเคยลบเกมไปด้วย พอมาตั้งปุ่มใหม่มันก็ยิ่งไปกันใหญ่ทีนี้ เอาไปเป็นไรเดี๋ยวผมจะมาสอนเดินเกมนะ ในโหมด 4v4 นะ ขึ้นแรงร้อยเปอร์อะ
First blood.
ใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็น มันจะปาดขวาผม มันมาด้านขวาแล้วหรือว่ามันขึ้นด้านบนวะ โอ้โหไม่ทัน เอามันเพื่อน
Double kill.
ชิบหายแล้ว สอนเดินเกม สอนตายเลยนี่ไม่ว่า ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ปืนเรายังไม่มีไงทุกคนใจเย็นๆ น้องผมมายังเนี่ยน่าจะมาแล้วมั้ง มา การเล่น 4v4 เดี๋ยวนี้มันก็คนตึงเยอะนะ ผมมองว่า 4v4 แบบตึงขึ้นมากเลยอะ แต่ก่อนนะแบบเล่นเนี่ยโอ้โห ไม่ค่อยได้เจอคนเก่งอะ ปาดไม่ได้ว่ะมัน2ตัว ว่ะ
First blood.
ปาดอันนี้ดีกว่า ดาวหนึ่ง
Thanks. Need equipment.
โอ้โห เฮ้ย เป็นไปได้เหรอวะ มันปาดผมเข้าหัวเลย หมวกแตกอ่ะ มาโซไก่แล้ว เอามันเพื่อน นี่ไงหลังไอ้ดอก สวยดาวหนึ่ง ชายผมน้องชายผมเอาให้
Double kill.
ให้เด็กๆแบกนะวันนี้ ให้น้องๆมาแบก
Thanks.
Resources here.
Resources here.
ผมยังแบกใครไม่ได้หรอกผมอ่ะ ต้องปรับตัวอีกยาวอ่ะ
Thanks.
Need equipment.
เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปแรงใหญ่นะทุกคน แรงใหญ่ผมก็ยังไม่ได้ปั่นเลยตั้งแต่ผมขึ้น อันนั้นน่ะ master 5ดาวได้อ่ะผมก็ ไม่ได้อันนั้นเลยไม่ได้สนใจแรงใหญ่เลย
First blood.
Help me!
เหมือนมีเสียงอยู่ใกล้ๆผมอ่ะ นี่ไงข้างหน้าผมทุกคน
Help me!
ตาย
Help me! Thanks.
เอามาน้อง
Double kill.
แบบนั้นแหละ มันเล่นเก่งขึ้นเยอะ เลยคนอะ
Quick EP conversion for everybody.
เด็กๆเดี๋ยวนี้มันก็เก่งขึ้นไง ก็สู้มันไม่ได้
Resources here.
ก็ มีแต่คนเก่งๆอ่ะ
Thanks.
เราตีเสมอมาแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาชนะเลย อีก2เกม เราไม่พลาดแน่นอน มุมนี้นะทุกคน ถ้าใครแบบเล่นช้าๆ เล่นมุมนี้ได้ ปล่อยเขาวิ่งมายังไงเขาก็ต้องวิ่ง และดูขวา เฮ้ยเพื่อนไม่มาว่ะ นี่ไงเห็นไหม เดี๋ยวผมจะแดนเล่นแล้วนะ
First blood.
เฮ้ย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  ไม่เอาดิ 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 มาทำไมน่ะ เฮ้ย ผมโดดเลยนะ ผมโดดป่าเลยนะ ถ้ามันมา
Double kill.
ผมได้ชนะแล้ว
Thanks. Resources here.
Medkit for everybody. Resources here.
มาเราเริ่มเกมที่เท่าไหร่ไม่รู้อะที่5หรือเปล่า ที่5หรือที่6เกมที่6ปั๊บ โดนไปเม็ดหนึ่งน่าจะดุ้งน่าดูนะน้อง ดาวหนึ่ง ดาวสอง
Double kill.
โดนสไนเรียบร้อยจบเกม เอาละครับทุกคนก็ประมาณนี้นะคลิป ก็ไม่มีอะไรก็ผมได้ MVP มา ก็ 82 ดาวแล้วนะทุกคนเดี๋ยว คลิปหน้ามาเจอกันใหม่เดี๋ยวผมจะไปเล่นแรงใหญ่ให้ดูนะครับผม คลิปนี้ก็ bye bye ครับ ของเยอะเลย